วันนี้แบ่งปันคุณอำนาจใหม่ของจีน กับเงินดอลลาร์นะครับ วันนี้ต้องยอมรับนะว่า จีนได้ดุลการค้าจากอเมริกาและยุโรปประมาณ สี่จุด สาม ล้านล้าน นะครับ ซึ่งปกติเนี่ย จีน ก็จะนำไปซื้อพันธบัตรนะครับ จากอเมริกาหรือยุโรป แต่วันนี้ สิ่งที่จีนเห็น และ ตระหนัก หรือพูดง่ายคือแพนิคนะครับ คือการที่เห็นรัสเซีย ถูกยึดเงินนะครับ แล้ววันนี้ สิ่งที่จีน ทำนะครับ จะไม่ซื้อพันธบัตรแล้ว เอาเงินไปลงทุน ในการสร้าง เครือข่าย ประเทศ ที่ สามารถที่จะ นำสินค้าตัวเอง ส่งออกไปนะครับ อย่างยุโรปเนี่ยไปลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ฮังการี หรือประเทศที่คุณอาจเห็นที่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ไปเยี่ยมเยียน ในที่ผ่านมานะครับ หรือไม่แม้แต่ สิงคโปร์ ไทย นะครับ เพราะว่าจีนต้องการลงทุนนี้เพื่อจีนจะนำสิ่งของที่เป็นตัวเองเป็นโรงงานของโลกเนี่ย กระจายไปสู่ประเทศเหล่านี้นะครับ เพราะถ้าหากว่าระบบพื้นฐานการขนส่งเช่นถ้าเรือถนนหนทางไม่ดีเนี่ย การขนส่งมันจะไม่ดี วันนี้เปลี่ยนไปนะครับ อำนาจของดอลลาร์จะลดลงนะครับ ลดลงอย่างมาก เพราะ ถ้าจีนซึ่งเป็นมหาอำนาจ ลดการถือครองดอลลาร์เนี่ยเดี๋ยวคุณดูนะครับ เฟด ปลายเดือนเนี้ย ไม่รู้จะยังไง นะครับ ฝากคุณพิจารณานะครับสำหรับใครที่จะซื้อดอลลาร์ หรือ ลงทุนอะไรเกี่ยวกับดอลลาร์คิดให้ดีนะครับ แม้แต่ทองก็คิดให้ดี ถ้าซื้อเป็นออนเป็นอะไร แบ่งปันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ